วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ น้องๆนะคะ เป็นเด็กเก่งที่ชนะการประกวด แต่จะเป็นการประกวดอะไรนั้น เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกับน้องๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่คือน้องแบมกับน้องแบงค์นะคะอ่ะให้น้องแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวชนะภาชัยบัณฑิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบมค่ะ
ครับผมสวัสดีครับนายกฤษดาทองฝากครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับผม
ซึ่งสำหรับน้องๆทั้งสองคนนะคะ คือทีมที่ชนะเลิศการประกวดในปีนี้ค่ะ ซึ่งสำหรับปีนี้นะคะเขามีการแข่งขันกันในหัวข้อการออกแบบนวัตกรรมพลังบวก เพื่อรับมือสภาวะโลกรวนนะคะ หรือว่า Fighting Climate Change with Innovation for a Better World Challenge นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับการแข่งขันต้องบอกว่า โอ้โหดุเดือดเผ็ดมันมากค่ะอาจารย์
ครับผม
มีระดับอาชีวะเนี่ยนะคะ มากกว่า หกสิบ ทีมกันเลย
อืม
ซึ่งสำหรับทีมน้องๆนะคะ นอกเหนือจากชนะระดับภาค ก็มาชนะเลิศระดับประเทศสำหรับนวัตกรรมของเราเนี่ยมีอะไรคะที่มาประกวดในปีนี้เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับอะไรคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
นวัตกรรมของเรานะคะ คือเตาอบไร้ควันพลังงานหมุนเวียนค่ะ
อืมเตาไร้ควันด้วยพลังงานหมุนเวียนอ่าอาจารย์เคยเห็นนวัตกรรมในแนวนี้ไหมคะ
ควัน แล้วใช้พลังงานหมุนเวียน ก็ไอ้ไร้ควันก็พอเห็นอยู่ครับเขาใช้สูบเอาแต่ว่าบวกพลังงานหมุนเวียนไปด้วยเนาะ
อ่าเป็นยังไงคะลองเล่าแนวคิดให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
หมุนเวียนนะคะก็คือเอ่อเตาอบของเรานะคะ คือจะมีแท่งความร้อนอยู่ตรงกลางค่ะ โดยความร้อนนะคะก็จะหมุนเวียนอยู่ภายในเตาอบค่ะ โดยไม่สู่ โดยจะไม่ระเหยออกด้านนอกค่ะ
อ่าก็คือจะมีตัวดักจับ
ค่ะ
ด้วยอะค่ะอาจารย์
แล้วก็ใช้ชุดแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
อื
เป็นการสร้างพลังงานความร้อน
ม
เอ่อ
ไม่ใช่เป็นตัว
มาเป็นตัวควบคุมการหมุน
การหมุนของอาหาร
การหมุนของอาหาร
ค่ะ แล้วก็ blower
อืม
คือเตาตัวเนี้ยปกติแล้วปัญหาของมันคืออะไรครับเวลาเราพูดถึงเรื่องเตาเนี่ย
เอ่ออาหารจะสัมผัสกับควันค่ะ
อาหารจะสัมผัสกับควันแล้วมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อืม
ใช่ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีถึงจะสร้างเตาอะไรสักอันหนึ่งที่จะอันที่หนึ่งลดปัญหาในเรื่องของตัวควันเรื่องของตัวปิ้งย่าง ที่คนกินเข้าไปแล้วมีปัญหาสุขภาพสองทำยังไงที่จะต้องใช้เรื่องของตัวพลังงานทดแทนเข้ามาร่วมด้วย
อืม
ค่ะ
สองอันอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ โดยแบบว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ ไม่ต้องคอยกลับพลิกด้านอาหารเองอะค่ะ
อื
อ๋อมันหมุนไปเรื่อยๆ
ม
ใช่ค่ะเราควบคุมได้
อันนี้ก็ใช้กับอะไรได้บ้างอ่ะ
ก็คือหมุนเองเหรอคะ
เอ่อเราจะมีปุ่มควบคุมค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกนึกว่าเป็นเหมือนแบบปิ้งย่างที่เป็นเหมือนหมูกระทะหรือว่าไม่ใช่อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนหมูปิ้งลูกชิ้นปิ้งป่ะครับ
เอ่อ นี่คล้ายกับเตาอบโอ่งอะค่ะ
อ
อื
มแล้วทำไมสนใจทำไอ้ตัว
ม
นวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา
เออมีแนวคิดยังไงคะ
เพราะว่าปกติพวกเราก็
หิว
ชอบรับประทานอาหารปิ้งย่างอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
ถ้าไอ้ไอ้ปิ้งย่างที่เราว่านี่คือแบบเหมือนเราเข้าไปในร้านแล้วต้องมาอยู่ในหม้อปิ้งนานๆนี้ป่ะหรือว่าจริงๆแล้วคือปกติก่อนเข้าโรงเรียนซื้อหมูปิ้งสักหน่อยหนึ่งเห็นเขากำลังเอากรรไกรตัดชึบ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 เอาตัวที่มันแบบไม่ไหม้ออกก็เลยแบบเฮ้ยไม่ไหวละเออน่าจะแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งมันเริ่มต้นยังไงเอ่ย
อืม อ่า
เริ่มต้นจากเราไปเห็นด้วยค่ะ เหมือนตามท้องตลาดนะคะ เราขับรถผ่านอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีควันปล่อยสู่บรรยากาศ
อืม
อ๋อ กระทบโลกร้อนด้วย
แล้วก็
อ่
ค่ะ
กระทบชีวิตด้วยต้องหาอะไรสักอย่างก็ต้องจัดการกับมันอย่างเงี้ยเหรอ
า กระทบทุกอย่างเลย
ค่ะผู้คน
ในทีมมีกี่คนนะครับ
มีห้าคนค่ะ
ห้าคนที่ชอบกินของปิ้งย่างเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> เลยมารวมตัวกัน อันนี้ห้าคนนี้อยู่สาขาเดียวกันไหมครับ เรียนมาด้วยกันใช่ไหมห้องเดียวกันปะ
เอ่อสาขาเดียวกันค่ะ แต่คนละสาขางาน
แล้วสาขาอะไรครับ เรียนสาขาอะไรกัน
เอ่อส่วนของหนูนะจะเป็นอ่าสาขาซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ค่ะ และเพื่อนอีก
อืม
อืม
เอ่ออีกสองคนนะคะจะเป็นเอ่อเทคนิคยานยนต์ค่ะ
อืม
เทคนิคยานยนต์ ซ่อมตัวถัง และอีกคนหนึ่งอะครับ มีห้าคนใช่ไหม
ค่ะเอ่อก็มี
ไอ้ ซ่อมตัวถังจะมีสามคนครับผม
อื
อ๋อ
แล้วก็เทคนิคยานยนต์จะมีสองคน
ม
อย่างของเขาก็เลยทำเรื่องของตัวเครื่องยนต์กลไก ว่าจะพลิกจะหมุนยังไง มันก็เอาโซลาร์เซลล์มา ของเราทำอะไรอ่ะ ตีถังอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> ทำโครงขึ้นโครงอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
ก็ช่วยๆกันค่ะ
ก็ช่วยๆกัน
อ๋อ อันนี้เราก็ทำให้เรามีโอกาสเรียนรู้ในเรื่องของตัวกลไกด้วยสิจากเพื่อนที่เรียนเรื่องของตัวยานยนต์ถูกปะ
อืม
ครับ
แล้วยานยนต์เขาก็มาช่วยเราด้วยไหมขึ้นลงขึ้นรูปตัวเตาด้วยปะ
ช่วยกัน
อ๋อ ก็เลยเป็นโอกาสเนาะได้เหมือนแบบต่างคนต่างเรียนรู้เนาะนานไหมครับกว่าไอ้เครื่องนี้มันถึงจะทำเสร็จอะ
เออ
ก็นานเหมือนกันค่ะ รวมที่แบบคิดแรกๆอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วตอนตอนเริ่มต้นมามันมีกี่ชุดกี่เวอร์ชั่นกว่ามันจะกลายมาเป็นตัวที่เข้าประกวดเนี่ยครับ
เออ
เอ่อก็จะมีตอนแรกนะคะ ก็จะเหมือนการทำโครงการส่งอาจารย์แบบนี้ค่ะตอนแรก
อืม
ก็จะเป็นแบบอันเล็กๆทดลองก่อนค่ะแล้วก็
อ่า
เรามาพัฒนาเป็นเตาแบบนี้ค่ะ ปรึกษากับอาจารย์ด้วยค่ะ
อ๋อตอนห้าคนรวมกันก็คือเอาละเราจะต้องทำงานส่งอาจารย์ละทำอะไรกันดีเอานี่แหละปิ้งย่างห้าคนรวมกันแล้วก็มานั่งคิดกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดปิ้งย่างจะทำแบบไหนดีตอนที่เสนออาจารย์ตอนแรกเป็นเรื่องของตัวใช้โซลาร์เซลล์ด้วยไหม
อืม
ไม่ค่ะ
แล้วตอนแรกมันเป็นยังไงเป็นแค่ตัวจัดการกับควันเฉยๆหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมาตัดสินใจยังไงที่มาเติมโซลาร์เซลล์อะครับอาจารย์บังคับ
อืม
เอ่อเพราะว่าเราตอนแรกของเราอะแบบเก่านะคะจะยังไม่แบบนำชุดกลไกการหมุนอาหารมาใช้อะค่ะ
อื
แต่อันเนี้ยนำกลไกของชุดหมุนอาหารมาใช้
ม
เราก็ต้องใช้แบบมอเตอร์อะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็ต้อง
อืม
แล้วมันเริ่มคิดไอ้ตรงที่มาเติมตอนไหนอะเสนอโครงงานไปแล้วอาจารย์คอมเมนต์แล้วค่อยมาปรับหรือนั่งคุยแล้วปรับกันเอง
ปรับพร้อมๆกับอาจารย์ด้วยค่ะ
ปรับผมพร้อมกับอาจารย์นะ <laughs> เป็นคำตอบที่ประนีประนอมมาก
อืม
<laughs> อาจารย์ฟังแล้วแบบเฮ้ยอาจารย์สั่งบังคับเราหรือเปล่าแล้วตอนหลังจากได้ไอเดียมาแล้วใช้เวลานานไหมครับ
<laughs>
ก็นานเหมือนกันค่ะ
นานเหมือนกันนี่สักเท่าไหร่สองสามเดือนโครงงานที่เราต้องส่งอาจารย์ทำทีหนึ่งนานไหม
ประมาณสี่ถึงห้าเดือนค่ะ
โ
อื
ต้องส่ง
ห
ม
อาจารย์
แล้วก็อาจารย์คอยดูคอยให้คอมเมนต์ติดตามอย่างใกล้ชิดเนาะจนวันนี้ได้รางวัลละคราวนี้สงสัยต่อ
ใช่
เห็นแล้วมัน work รางวัลก็ได้ละคิดว่าจะทำไงต่อกับไอ้เครื่องนี้ครับ
อ่า ต่อยอดยังไงคะ
เอ่อในอนาคตนะคะเราคิดว่าเราจะทำเป็นแฟรนไชส์ค่ะให้พ่อค้าแม่ค้านะคะเอ่อมาเช่าหรือว่าซื้อไปประกอบกิจการแบบนี้ค่ะแล้วก็อีกแบบนะคะเราจะเอ่อ
อืม
ปรับขนาดให้เป็นแบบครัวเรือนค่ะให้มีขนาดเล็กลงให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกอะไรแบบนี้ค่ะ
คราวนี้ถึงเวลาร้อนเงินแล้วเนาะก็คือแบบจะทำขายอันนี้ตอนตอนจะทำขายคิดว่าต้องปรับอีกเยอะไหม
ก็ต้อง
ตอบโจทย์ผู้บริโภคยังคะคิดว่าชิ้นงานตรงนี้
เอ่อ หนูคิดว่าชิ้นงานตอนนี้นะคะแบบว่า น่าจะตอบโจทย์แบบร้านผู้ประกอบการแบบนี้ค่ะ
อื
แต่ที่หนูจะต่อยอดก็คือแบบว่าทำแบบครัวเรือนแบบครอบครัวไปแคมปิ้งอะไรแบบ
ม
อ่
นี้ค่ะให้มี
อ๋
า
ขนาดเล็กลง
อ
พกพาง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะราคาเข้าถึงด้วยค่ะแบบไม่แพงเกินไป
ตอนนี้ต้นทุนสักเท่าไหร่บอกได้ไหม
อืม
ตอนนี้ต้นทุนนะคะหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทค่ะ
ถ้าเราจะขายขายเท่าไหร่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
อืม
กำไรเป็น <laughs> กอบเป็นกำเลยเนาะตั้งใจจะขายเท่าไหร่ครับสมมติว่าต้นทุนหมื่นแปด
อืม ประมาณสองหมื่นสองพันค่ะ
สองหมื่นสองพัน
ประมาณ
ใช้เวลาทำเครื่องหนึ่งเท่าไหร่ครับ
อ๋อก็นานเหมือนกันประมาณสี่ถึงห้าเดือนเหมือนกันค่ะ
สี่ถึงห้าเดือนทำกันห้าคนได้เครื่องหนึ่งกำไร
ครึ่งปีนะคะอาจารย์
เราทดลองด้วยค่ะ
มหาศาลแบ่งคนละพัน <laughs> ก็ต้องมีจองล่วงหน้าเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นละมีมีคนมาติดต่อหรือยังครับหลังจากได้รางวัลแบบมีคนมาเอ้ยทำสิอยากซื้อนะ
ก็มีนะคะตอน ตอนที่ได้รับรางวัลค่ะมีคนสนใจเหมือนกัน
อ
อื
ื
ม
ม สนใจให้ผมลองไปใช้ฟรีก่อนไหม จะได้ให้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่าอยากปรับอะไร
<laughs>
ยังเนาะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ถึงเวลาจะต้องทำเงินกับมันละอ่า
นี่นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเด็กๆนะคะที่เรียกได้ว่ามีเรื่องของความคิดใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็จากที่ paper ส่งอาจารย์กลายเป็นนวัตกรรมออกมานี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าถ้าเราตั้งใจพัฒนาก็ไม่แน่อาจจะเกิดเป็นธุรกิจหรือว่านี่เห็นไหมต่อยอดเป็นแบบว่าขายอนาคตได้นะคะ
อืม จริงๆก็ตรงไปตามที่ที่ NIA พยายามที่จะขับเคลื่อนนะครับก็คือแบบเอ๊ะอะไรที่มันคิดตอนแรก
อืม
ถ้าเราสามารถที่จะทำออกมาเป็นชิ้นงานแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าชิ้นงานมันจะ
ค่ะ
work หรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่น้องๆทำกันก็คือชิ้นงานนี้มันสามารถที่จะสร้างประโยชน์ได้จริงๆ
อ่า
จนกระทั่งนำไปสู่ในการที่บอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสละใครๆก็ต้องอยากได้เนาะกินของปิ้งย่างแล้วก็ลดอาการการป่วยไข้ใครๆก็อยากสบายเพราะนั่นจริงมันตอบโจทย์สองอย่างไปพร้อมกันก็คือเรื่องของตัวสุขภาพแล้วก็เรื่องของตัวพลังงานเขาก็สามารถที่จะเอาของที่เขาอยากปิ้งย่างวางทิ้งไม่ได้เลยเดินกลับมาอีกทีหนึ่งของปิ้งย่างก็
อืม ใช่
สุกแล้ว
โดนบางอย่างฆ่าไปกินเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็สุกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแนวโน้มในอนาคตก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีเนาะ
อืม
มีอย่างอื่นในใจไหมที่แบบอยากจะทำเพิ่มเติมนอกจากการต่อยอดจากตัวนี้ครับ
อืม
มีไหม
เริ่มมีไอเดียตัวอื่นยังคะ
ยังค่ะ
ยังเลยอยากจะพัฒนาตัวนี้ไปก่อนใช่ไหม
ยังไม่มีใช่ไหมโอเค
อ่านะคะนี่นะคะคุณผู้ชมก็น้องๆนะคะนอกเหนือจากจะได้รับรางวัลแล้ววันนี้ มาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะคะตลอดทั้งรายการเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านอกจากนวัตกรรมของน้องๆที่น่าสนใจแล้วเนี่ยยังมีนวัตกรรมอื่นๆที่เหมาะกับวันเด็กในปีนี้นะคะมีนวัตกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ
ครับ อืม